ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่การเรียนรู้การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โดยครั้งนี้เป็นการเจอกันในโมดูลที่หนึ่ง ความหมายและก็ความสำคัญของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการสื่อสารแล้ว มันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวที่เราเหมือนเราสื่อสารทุกๆวัน ตื่นนอนขึ้นมาก็สื่อสาร พูดกับตัวเอง เจอคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งในชุมชน แต่บางครั้งเราก็เอะใจว่า เอ๊ะเราต้องสื่อสารยังไงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายแล้วก็ความสำคัญของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ เริ่มจากตัวความหมายความสำคัญของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพก่อน ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าการสื่อสารนั้นคืออะไรนะคะสำหรับการสื่อสารจริงๆมันคือกระบวนการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ระหว่างบุคคลหรือว่ากลุ่มผ่านทางวัจนภาษาอวัจนภาษา โดยเราก็จะมีทั้งผู้ส่งสารที่บางครั้งเป็นคือเป็นผู้เข้ารหัส หรือว่าการส่งข้อความนั่นเอง ผ่านสื่อใดช่องทางใดไปยังผู้รับสาร ซึ่งผู้รับสารเองก็จะถอดรหัสและตีความหมายของข้อความ แต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาที่เราสื่อสารตัวเราเองก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้ส่งสาร แล้วเราขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้เป็นผู้รับสารแต่เพียงฝ่ายเดียว มันยังเป็นการสื่อสารที่เรียกว่าเป็น two way communication จึงต้องมีเรื่องของ feedback กลับมานะคะ และถ้าพูดถึงกระบวนการสื่อสารเพื่อให้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น จะพาไปรู้จักกับแนวคิดทฤษฎีการสื่อสาร ที่จะสามารถทำให้เรารู้จักองค์ประกอบการสื่อสารว่ามีอะไรบ้าง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เวลาที่เราต้องการจะสื่อสารกับบุคคลอื่นๆ มาดูกันที่แบบจำลองแรกนะคะของ Laswell อันนี้เป็นแบบจำลองที่ง่ายๆ แต่สามารถอธิบายกระบวนการสื่อสารได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือเริ่มจากใครพูดอะไร ผ่านช่องทางไหน ถึงใครและมีผลอย่างไรอ่ะเราลองมาดูกันว่าถ้าในเหตุการณ์จริงของเราในชีวิตประจำวัน ใครจะเป็นยังไงพูดอะไรนะคะ เช่นคุณยายบอกว่าคุณยายรู้สึกหิวข้าวแล้ว ต้องการจะสื่อสาร เราก็เริ่มต้นกันที่ใครก็คือตัวคุณยายนะคะ พูดอะไรพูดว่าหิวข้าว ผ่านช่องทางไหน ผ่านช่องทางไหนก็คือในการสื่อสารโดยใช้วาจา โดยใช้เป็นวจนภาษานะคะ โดยถึงใครถึงหลาน ถึงลูก และมีผลอย่างไร ถ้าการสื่อสารประสบความสำเร็จนั้นหมายความว่าลูกหรือหลานก็จะทำตามที่คุณยายพูดนั่นก็คือพาไปทานข้าว พาไปทานอาหาร อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราต้องการจะสื่อสาร เราสามารถพูดได้เลยว่าเราจะสื่อสารถึงใครนะคะ เพื่อให้เหมาะสมแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะว่าถ้าในการสื่อสารจริงๆแล้ว ถ้ามันเป็นแค่ one way communication มันก็จะเกิดแค่เราพูดออกไปเฉยๆ แล้วเกิด feedback แล้วไม่มี feedback กลับมา แต่ถ้าเป็นการสื่อสารจริงๆ แล้ว นั่นคือการสื่อสารที่จะต้องมีองค์ประกอบนะคะ ทั้งหมด สี่ ตัวเป็น basic ก่อน นั่นคือผู้ส่งสาร สาร ช่องทาง และผู้รับสาร แต่ในขณะเดียวกันตัวผู้รับสารเองก็จะส่งข้อมูลข่าวสารกลับมายังผู้ส่งสารนะคะ นั่นก็เรียกว่า feedback นั่นเองค่ะ ก็เป็นการสื่อสารที่เรียกว่าเป็น two way communication แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ตัวผู้ส่งสารเอง ตัวคุณยายที่เรายกตัวอย่างไปแล้ว หรือตัวของหลานเองจะสามารถสื่อสารการเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการเข้ารหัส การถอดรหัส และการตีความ ซึ่งทั้งสองฝั่งนี้นะคะ มันจะมีที่เรียกว่าเป็นตัว frame of reference หรือว่าตัวกรอบในการอ้างอิงว่าเขามีความรู้เดิม มีทัศนคติ แล้วก็มีกรอบแห่งประสบการณ์ร่วมกันมากแค่ไหนนะคะ ถ้าร่วมกันมากก็จะสามารถเข้าใจและสื่อสารกันได้ดีขึ้นค่ะ ก็สามารถพูดได้ว่าการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความรู้นะคะ ที่ช่วยให้ผู้รับสารเข้าใจสารได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ลดความเข้าใจผิด แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุด้วยนะคะ ความสำคัญในที่นี้สำหรับตัวการสื่อสารสำหรับผู้สูงอายุแน่นอนว่าเราต้องการจะสื่อสารกับคนอื่น เราต้องการจะสร้างความเข้าใจกับคนอื่น มันสามารถช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง อันแรกก่อนสำหรับครอบครัวพื้นฐาน ครอบครัว แล้วก็สังคมนะคะ มันช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของลดความเหงานะคะ แล้วก็เพิ่มสุขภาพจิตที่ดีได้ เช่นการพูดคุยทำให้รู้สึกผูกพันและมีความสุข รวมถึงในเรื่องของการได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง เช่นเวลาไปหาคุณหมอ สับสนละว่า เอ๊ะ จะกินยาเช้ากลางวันหรือเย็น กินก่อนหรือหลังอาหาร ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่กล้าถาม แต่จริงๆแล้ววิธีการสื่อสารที่ถูกต้องควรจะถามให้เคลียร์ ถามให้ชัด ตั้งแต่ณตอนนั้นนะคะ ไม่ใช่เงียบ แล้วก็กลับมาสงสัยเองที่บ้านก็อาจจะทำให้ส่งผลเสียกับสุขภาพได้นะคะ เรามีตัวอย่างให้ดูกับคำพูดง่ายๆ ประโยคเดียวกันที่อยากให้เราลองปรับการพูด เช่น เรารู้สึกว่าลูกเราไม่ค่อยได้มาหาเราแล้ว เราควรจะสื่อสารอย่างไรดี ระหว่างอันแรก แม่อยากให้มาหาบ่อยๆนะ กับไม่เห็นมาหาเลย ซึ่งจุดประสงค์เราเราต้องการให้ลูกมาหา แต่ความหมายสองอันนี้แตกต่างกันแล้วว่า ถ้าเราบอกว่าเราอยากให้มาหาบ่อยๆนะ มันย่อมจะดีกว่า แล้วก็ในความหมายของผู้รับสารก็จะดีกว่าในการที่ใช้ว่าไม่เห็นมาหาเลย ซึ่งมันดูเป็นเหมือนคำพูดประชด แล้วก็สร้างความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคำพูดที่อบอุ่นนะคะ สำหรับในครอบครัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างง่ายๆกับทริคในการว่าพูดอย่างไรให้ลูกมาหาบ่อยๆได้ค่ะ